ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงครู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางและมากอดปล้ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมานะเออมันอยากรู้นัก เปลี่ยนฉันไปจากเดิม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหโอ้ยแบบ โอ้ยแบบ โอ้ยแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยแบบหมดสมัครเอ้ยหมดแรงเลยอะโอ๊ยแบบหมดแรงมากเลย
อย่างนี้ต้องไปลองใช้ สุขภัณฑ์เบอร์แรงสุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะเป็นเพียงแววตาของเธอที่คู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้ เอาจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนโอ้ยเดียวอยากรักหรืออยากลืม
โอ้ หมดแรงจริงๆวะ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจทน หัวใจมันคอย แอบมองอย่างซึ้งซึ้งเธอทำให้ฉันหลงใจอ่อนตอนกอดหมอนทุกคืน เธอทนได้นะเธอใจ หากคิดถึง
จะอยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเพื่อบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิวว่าไม่เจอคงขาดใจ ขอปั๊มโอ้ยสักทีหนึ่ง โดนโดนเลย โอ้ยแบบโอ้ยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย อันนี้ดังอันนี้ดังอันนี้ดังสามอันเลย เออ ไม่ได้จะให้มันทะลึ่งเลยเนี่ย อยากฟังพี่เหน่งโอ้ยจังเลยเนี่ย ขอขอดนตรีพี่เหน่งหน่อย เดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากลืม โอ้ ตายแล้ว ไม่อองเซ็งกับพี่เหน่งแล้วล่ะ ทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลงใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไรหากคิดถึง
โอ้
มันต้องแบบนี้อีกทีนึง
โอ้
ตัวจริงมาแล้ว ให้
โอ้ย เสียงนี้พอไหวไหม โอ้ยโอ้ย เอานะครับจริงๆเนี่ยไม่ได้มาขัดจังหวะอะไรหรอกครับก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับก็ให้น้องมาเล่นกันแบบสนุกสนุกเฮๆไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบกิจจลักษณะมากนะครับเพราะปกติเราถ้าจะเล่นจริงๆเราต้องซ้อมนะครับแล้วก็ มันก็ต้องอะไรอย่างนี้ต้องได้เซตต้องอะไรนะครับและจริงๆวันนี้เราตั้งใจเล่นแล้วก็ให้กับพี่คนหนึ่งด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของพี่เขา นะครับเราขอร้องเพลง Happy Birthday ร่วมกันให้กับพี่นานิดนึงครับขอขึ้นเพลง Happy Birthday หน่อยครับตี Happy Birthday to you
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ในวันนี้นะครับเนี่ยขอให้พี่นานะครับ มีความร่ำรวยนะครับมีหน้าที่การงานเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับมีคนรักมากมายนะครับพี่ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับทั้งตัวพี่เองทั้งครอบครัวพี่และเพื่อนๆพี่ทุกๆคนนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้พี่